สวัสดีค่ะหญิงเองนะคะ วันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ กับการทำปากกระจับนะคะ กับคุณหมออาร์มค่ะ ปัญหาที่มาทำนะคะก็คือเคยฉีดฟิลเลอร์สองซีซีก็คือตอนแรกอ่ะหนูจะทำแค่ซีซีเดียวก็เลยถามเขาว่าเออพี่คะแบบหนูอยากทำฉีดฟิลเลอร์แล้วให้มันปากเป็นรูปทรงเป็นกระจับเงี้ยค่ะแบบซีซีเดียวได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกได้ได้เลยค่ะซีซีเดียวก็คือเป็นทรงเลยทีนี้พอฉีดเสร็จแล้วเขาค่อยให้หนูดูกระจกแล้วทีนี้หนูก็ตกใจมากคือแบบว่าคือเขาฉีดแค่ข้างบนอะแล้วหมอบอกหนูว่าฉีดแค่ซีซีเดียวไม่พอมันได้แค่ปากบนนะเราจะเอาแค่นี้ไหมหรือเราอยากให้มันแบบเออเท่ากันอะไรเงี้ยก็คือต้องซื้ออีกหนึ่งซีซีนะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นหนูก็แบบอ้าวไหนเราพูดกันแบบตอนแรกว่าซีซีเดียวก็คือได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันบวมเต่งเลยนะคะแบบแดงบวมแล้วก็เลือดเลือดมันแบบออกด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ร้องไห้อะหนูนอนร้องไห้หนูไม่ไปไหนเลยไม่ออกไปข้างนอกเลยแบบก็คือตอนนั้นหนูไม่ได้รับงานเลยก็คือแบบรับไม่ได้เลยเพราะว่าปากหนูแบบบวมมาก
ตอนที่หมอเจอน้องครั้งแรกเนี่ยเอาตรงๆนะผมยอมรับเลยว่าน้องสวยมากแต่พอได้คุยได้ปรึกษาเคสกับน้องผมรู้เลยว่าจริงๆอ่ะน้องทุกข์ใจมากๆกับเรื่องปากผมค่อยๆประเมินปัญหาครับปัญหาของน้องที่เราเจอนะครับนอกจากร่องตรงกลางปากแล้วเนี่ยมันมีความไม่เท่ากันของปากสองข้างร่วมด้วยครับยิ่งทำให้เวลาถ่ายมุมซ้ายมุมขวาก็มีความแตกต่างกันครับมันไม่เหมือนกันยิ่งหน้าตรงนี่ยิ่งยิ่งแบบถ่ายไม่ได้เลยนะครับไม่รอดเลยจริงๆการผ่าตัดเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่าทำคนที่สวยอยู่แล้วเนี่ยให้สวยขึ้นอีกเนี่ยเป็นงานที่เรียกได้ว่ายากแบบยากในยากเลยนะฮะความยากก็คือเราจะต้องทำให้ปากเขาเนี่ยดูเป็นทรงขึ้นและปกปิดร่องรอยของร่องตรงกลางปากให้ได้มากที่สุดเพื่อให้น้องอ่ะมีความมั่นใจเวลาถ่ายรูปหน้าตรงด้วยและสานฝันต่อความตั้งใจของน้องที่จะเป็นนางแบบอิสระให้ได้หรือแม้กระทั่งอนาคตอาจจะได้เป็นดาราสักคนหนึ่งก็ได้นะครับ
ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเกินความคาดหมายมากก็คือแบบสวยแบบละมุนแบบคือหน้ามันดูแบบมันดูมีอะไรมากขึ้นอะมันดูแบบว่ามองแล้วมันดูมีเสน่ห์เฮ้ยแค่อ่ะแค่แค่ทำปากก็คือแบบเปลี่ยนเลยอะ ที่ Beproud Clinic สวยครบจบที่เดียวค่ะ